รายขณะนี้นะครับได้ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแล้วกว่า 500 ล้านบาทครับพร้อมเตรียมฟื้นฟูกู้พื้นที่ระยะที่ 2 โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐาน นายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าจังหวัดเชียงรายได้ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยซึ่งธนาคารออมสินได้โอนเงินสำเร็จแล้วกว่า 37,000 ขออภัยครับ 30,700 กว่ารายรวมเงินจำนวน 20,290 ล้านบาทช่วยเหลือประชาชนราว 3,000 กว่ารายครับซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารอย่างเร่งด่วนส่วนของการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังเรื่องเงินสงเคราะห์ได้เบิกจ่ายแล้ว 575 ล้านบาทและนอกจากนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังได้ดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นแล้วเช่นกัน
ขณะเดียวกันค่ะตั้งแต่เกิดเหตุอุทกภัยจนถึงวันนี้จังหวัดเชียงรายได้ทำแผนปฏิบัติการเร่งด่วนเพื่อฟื้นฟูกู้พื้นที่ประสบภัยทั้งหมดซึ่งแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมและรัฐบาลได้ส่งมอบพื้นที่ให้กับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วส่วนการฟื้นฟูในระยะต่อจากนี้ไปอีก 6 เดือนค่ะจะเป็นแผนระยะที่ 2 เน้นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานให้มั่นคงถาวรรวมถึงบ้านที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ในเรื่องนี้ก็จะรวมในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยของพี่น้องชนด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบเสียหายทั้งหลัง ก็จะได้ดำเนินการเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ สร้างบ้าน แล้วก็บางพื้นที่อาจจะต้องย้ายพื้นที่ในการสร้างบ้านเพื่อไม่ให้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างนี้เป็นต้นครับก็จะเป็นบัตรการถัดจากนี้ไปอีก6 เดือนครับ
ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าขณะนี้จังหวัดเชียงรายมีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูการท่องเที่ยวแล้วโดยจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดปิ๊กเจียงไฮ้แอลเจียงไฮ้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย